ท่านประธานเรียกมาพบมีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ ที่พีมกลับบ้านดึกๆดื่นๆแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะไปคลุกอยู่กับเธอ หลังเลิกงานใช่ไหม
ค่ะท่านประธาน
เพราะฉันว่าพีมดูพีมเนี่ยก็ไม่พอใจ บรรยากาศในบ้านมันก็เลยเสียไปหมด ฉันนึกภาพออกใช่ไหม
ค่ะ
ปัญหาใหญ่แบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นเธอเธอจะแก้ไขยังไง
เอ่อ คือ หนูจะพยายามให้พีมกลับบ้านเร็วขึ้นค่ะ
พิมจะฟังเหรอ ฉันถามตรงๆเลยนะ เธอต้องเจอกันอย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหม
ค่ะถ้า เป็นไปได้ก็ดีค่ะ
งั้นวิธีแก้เนี่ยมันก็มีวิธีเดียวเท่านั้น ฉันจะไม่ยอมให้ลูกฉันต้องกลับบ้านดึกๆดื่นๆแบบนี้อีก
ท่านประธานจะบังคับพีมอีกเหรอคะ ไม่ได้นะคะ
เปล่า ฉันไม่ได้บังคับพีม แต่ฉันจะบอกเธอว่า ให้เธอเอาพีมไปอยู่ด้วยได้ไหม จะได้ไม่ต้องกลับบ้านดึกๆฉันเป็นห่วงแบบนี้ทุกคืน
คะ
จะงงอะไรอีก ไม่อยากให้พีมไปอยู่ด้วยเหรอ
เออ อยากค่ะอยาก
แต่ฉันมีข้อแม้ครับ
ข้อแม้อะไรคะ
เธอต้องกลับไปบอกครอบครัวเธอ แล้วก็ทำให้มันถูกต้องถูกวิธีซะด้วย ตกลงไหม
เออ
ท่านประธานครับ ได้เวลาประชุมบอร์ดผู้บริหารแล้วครับ
อ่ะขอบใจโอ รีบไปจัดการซะ